สวัสดีค่ะ เรา ตอบคำถามกันนะคะ <coughs> คำถามมีว่าตอนนี้หนูเป็นโรคซึมเศร้า สาเหตุมาจากที่ทำงาน ทั้งเพื่อนร่วมงานและงานที่หนักมากๆ หนูขอถามอาจารย์ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าจะช่วยเหลือหนูได้ยังไงบ้าง เอ่อ เริ่มต้นเนี่ยค่ะ พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้เราเจริญสตินะคะ สติคือทางสายเอกสายเดียวที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ และท่านก็บอกว่าถ้าเราไม่เห็นทุกข์เราก็ไม่เห็นธรรม เพราะฉะนั้นหนูเนี่ยกำลังดีมากเลยค่ะ เพราะหนูกำลังเห็นทุกข์อย่างมาก เป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่างานก็หนัก เพื่อนร่วมงานก็หาเรื่องทำให้เราแย่เลยเลย เอ่อ เมื่อเรา ได้เห็นทุกข์เราก็ถึงได้อยากรู้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะช่วยเหลือยังไงนะคะ เอิ่ม เริ่มต้นเนี่ย ถ้าเผื่อเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆ เราก็จะไม่คิดอะค่ะว่างานหนักหรืองานเบา เพราะว่างานมันก็เป็นงานใช่ไหมคะ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า จะไปเปรียบเทียบกับอะไร พอมีงานเราก็เริ่มต้นจับงานขึ้นมา แล้วก็พยายามทำให้มันเสร็จไป ถ้าเผื่อเราทำอย่างนี้เนี่ย งานมันก็ไม่หนัก เพราะเราไม่ได้ไปเทียบกับอะไร ว่ามันหนักหรือมันเบา พอเราทำไปเรื่อยๆ เรามีสติอยู่ เพราะฉะนั้นพอเวลาทำเนี่ยค่ะ เราจะไปฟุ้งซ่านหรือเราจะไปคิดว่าอย่างโน้นอย่างนี้ มันก็จะมุ่งอยู่กับงาน ก็เป็นอิทธิบาทสี่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าประทาน หลักธรรมเอาไว้สี่อย่างว่า อิทธิเนี่ยแปลว่าความสำเร็จ บาทก็คือฐานที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ก็มีสี่ข้อคือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ฉันทะเนี่ยก็คือให้เรารักให้เรา ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำงานเนี่ยค่ะ ถ้ามันเป็นงานที่เราไม่ชำนาญหรืออะไรก่อนเนี่ย เราอย่าเพิ่งรีบร้อนทำ เรา เรา เราเอาใจมาคิดก่อนว่า เออ ไอ้งานเนี่ยนะ เราไม่เคยทำมาก่อน เรา ไม่ชำนาญ ทีนี้ถ้าเผื่อเราไปคิดแบบนี้ เราก็ตาย เราไม่เคยทำมาก่อน เราไม่ชำนาญ ใจเรามันก็ท้อถอยละนะคะ เพราะเราก็คิดว่ามันอาจจะยาก แต่ถ้าเผื่อเราคิดบอกว่า เราจะเคยทำหรือไม่เคยทำ ถ้าเผื่อเขาให้เราทำเนี่ย แปลว่าเขาต้องเห็นว่าความสามารถของเราเนี่ยทำได้ เราก็เริ่มนึกว่างานที่เราเคยทำมา มันมีอะไรละไม้คล้ายกับงานนี้ไหม แล้วเราก็นึกเออ ที่เราเคยทำมา เราทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ไอ้นี่มันมีอะไรคล้ายกัน เราเอาอันนี้มาดูซิ มันจะทำให้เราทำงานได้ไหม คือถ้าเผื่อเราวางแผนอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทำให้เราคุ้นเคยใกล้ๆกับว่าใจเนี่ยอ๋อมันมีอะไรเหมือนอย่างกับไอ้งานอันเก่าแล้วก็เจ้านายเราหรือว่าครูบาอาจารย์หรืออะไรเคยสอนมาอย่างนี้ แล้วเราก็เอาเอามา คิดเป็นโยนิโสมนสิการคือว่าเราตอนนี้เราไม่มีใครมาสอนเราก็จริงแต่ว่าเออไอ้ที่เขาสอนตอนนั้นแล้วเราเคยทำได้มาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่สอนเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะที่ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่เราจะมีครูบาอาจารย์หรือว่ามีตำรับตำราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่เราต้องน้อมเข้ามาในใจแล้วก็เหมือนอย่างกับว่าครูบาอาจารย์และตำรับตำราพวกนั้นเนี่ยก็มาอยู่ในใจเราเป็นโยนิโสมนสิการทีนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะเราก็ค่อยๆคิด ความชำนาญของเราที่เคยทำมันเก่าๆเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดเป็นวิธี ประทานโทษค่ะเป็นวิธี ได้ว่า เราควรจะ เริ่มต้นทำอย่างนี้อย่างนี้ ทีนี้พอถ้าเราวางแผนได้ ด้วยความพอใจความรักใคร่มันก็เกิดความเพียรฉันทะและก็วิริยะ พอมีความเพียรเริ่มต้นใจเราก็ไปจดจ่อจิตตะคอยดูอย่างเป็นต้นว่าเราปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะเรารดน้ำเช้ารดน้ำเย็นแล้วเราก็ดูโอ๊ยมันมีตุ่มขึ้นมา ตุ่มมันจะเป็นใบหรือมันจะเป็นช่อดอกเนี่ย เราเราก็ จิตตะเอาใจใส่จดจ่อสนใจเราก็จะเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างรวดเร็ว ถ้าเผื่อ มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด เราก็จะได้เห็นมันตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยพอเราเห็นมันแต่เริ่มแรกถ้าเผื่อมันผิดปกติไปเราก็แก้มันได้ทันท่วงทีไม่ใช่ปล่อยให้มันผิดไปจนกระทั่งมันพังไปแล้วแล้วเราถึงต้องไปแก้ มันก็เหมือนตั้งต้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นการที่เรารู้อิทธิบาทสี่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นธรรมะที่ช่วยทำให้ใจของเราเนี่ยมันจดจ่อแล้วมันก็วางแผนที่จะทำงานแล้วมันก็ไปไม่ไปกังวลแล้วว่างานหนักหรืองานเบา ทีนี้ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยค่ะว่าหนูบอกว่าสาเหตุมาจากเพื่อนร่วมงานด้วยเพื่อนร่วมงานเขาก็อาจจะพูดจาอะไรให้หนูรู้สึกว่ากังวลแล้วก็มีนิวรณ์ ทีนี้ถ้าเผื่อเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆ พอเราจะไปคิดถึงที่เขาทำให้เราเกิดนิวรณ์เนี่ยสติมันก็จะตัดไปมันก็จะตัดไป หรือถ้าเผื่อมันตัดไม่ทัน เราคิดขึ้นมาเราก็อาจจะได้สติว่าไอ้ที่เขาเคยว่าเราหรือเขาเคยทำให้เรา เจ็บช้ำน้ำใจเนี่ย มันมันผ่านไปแล้วและตอนนี้เขาก็ไม่อยู่แล้วแต่ไอ้ที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสัญญาของเราเองที่เราไม่ดีเองเราไปจำของไม่ดีแล้วเราก็เอามันมาบั่นรอนตัวเรา พอถ้าเปิดสติมันระลึกรู้แล้วมันเห็นตามความจริงอย่างนี้ได้เนี่ยค่ะเราก็จะตัดสัญญาของเราตกลงเราก็จะไม่คิดถึงไอ้คำพูดของเขาแล้วก็ทำให้เราไป มีนิวรณ์แล้วเราก็กังวลแล้วเราก็ทุกข์ซ้ำทุกข์ซาก เพราะ ท่านอาจารย์เนี่ยค่ะท่านจะบอกว่าเวลาที่เขาว่าอะไรเราเนี่ยเหมือนเขาทำแกงมาให้เราหม้อหนึ่ง ทีนี้ถ้าเผื่อเขาชมเราเนี่ยแหมแกงหม้อนี้มันก็ดีใช่ไหมคะเราก็กินด้วยความอร่อยแต่ถ้าเขาว่าเราเนี่ยมันก็คงมีก้างมีกระดูกอะ เราจะโยนทิ้งทั้งหม้อมันก็ไม่ใช่มันก็มีเนื้อติดบ้างเราก็เลือกเลือกเลือกเอาสิ่งที่ดีออกมาแต่เสร็จแล้วเราก็ต้องล้างหม้อทิ้งไปค่ะ แต่เราไม่ทำอย่างนั้นหรอกเราเก็บใส่ตู้เอาไว้ แล้วพอเรานึกขึ้นมาสัญญาที่เราไปจำเอาไว้เนี่ย มันก็เหมือนเราเอาหม้อที่ เราควรจะล้างทิ้งไปแล้วเนี่ยค่ะซึ่งมันคงบูดแล้วล่ะ แต่มันเป็นสัญญานะคะ แล้วเราก็เอามาคิดขึ้นมาเราก็เอามันมาอุ่นกินและใจเราก็ถลอกปอกเปิกอีกเพราะว่าเราเราลืมไปว่านี่นี่เราเอาหม้อแกงเก่ามาอุ่นกิน มันเป็นสัญญาของเรามันเป็นความจำของเรามันไม่ใช่ตัวเข้ามาพูดซ้ำอีก แต่ความที่ใจของเราเนี่ยมันไม่ได้ระลึกรู้อยู่กับความจริงเพราะสติของเราไม่คมไว แต่ตอนนี้เราทำตามพระพุทธเจ้าสอนคือเราพยายามเจริญสติเอาไว้ เราก็จะระลึกได้ว่าเฮ้ย เขาไม่ได้พูดนะแต่เราคิดเอาเอง แล้วเราจะไปคิดและทำร้ายตัวเราเองทำไมเล่า ถ้าเปิดสติเรามีอย่างนี้เนี่ยค่ะแล้วก็ทำให้อีสัญญานี้มันดับไปแท้งไปตกลงเราก็ไม่ทุกข์ พอเราจะคิดขึ้นมาอีกเฮ้ยนี่มัน ความจำอุ่นแกงบูดกินอีกแล้วท่านอาจารย์ว่าเดี๋ยวก็ได้ท้องไส้เสียแล้วก็ ให้น้ำเกลือก็ไม่ทันหรอก เนี่ยค่ะเพราะถ้าเราได้สติขึ้นมาอย่างนี้เราอยู่กับความเป็นจริงอย่างนี้เนี่ย ไอ้ไอ้ที่เพื่อนร่วมงานว่าเราจบแล้วก็แล้วกันไป เขาลืมไปแล้ว แต่เราเนี่ยเอามาเก็บเอาไว้ในประจุความจำของเราแล้วพอเราคิดขึ้นมาเราก็ไปเผลอสติไม่มีไปโทษว่าเขามาว่าเราอีก ถ้าเราจำร้อยครั้งแล้วเราคิดร้อยหนึ่งครั้งจริงๆเรื่องที่ว่าเนี่ยเขาว่าเราหนึ่งครั้งเท่านั้นแต่อีกร้อยครั้งอ่ะเราละเมอเราเราเราทำลายตัวเราเอง เราก็เลยซึมเศร้าหนักเข้าไปอีกแต่ถ้าเผื่อเรามีสติเราระลึกได้เราอยู่กับความจริงนะคะ เราก็ตัดไอ้พวกนี้ทิ้งไปหนึ่งร้อยครั้ง ที่ที่มันมาจากความจำของเราเองที่เราไม่รู้จักรักษาตัวเราแล้วก็ไม่รู้จักทำให้มันแท้งไปแล้วก็ไม่รู้จักทิ้งมันไปเสีย เนี่ยค่ะที่พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เรารู้ว่าความจริงเนี่ยคือเขาว่าเราหนึ่งครั้งแต่เราเนี่ย โกรธเขาแล้วก็เก็บเอาไว้ในใจของเราแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็เผลอสติ อ่อนแรงลงอีอีความจำบ้านี่มันก็ขึ้นมาทำร้ายเรา แล้วเราก็ทำให้ตัวเราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของไอ้ไอ้ใจที่คิดไปในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องแล้วนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเกิดเราเชื่อพระพุทธเจ้าเจริญสติเข้าไว้ แล้วก็พอจะทำอะไรเนี่ยก็ระลึกรู้ให้ทันว่านี่ของจริงหรือของปลอม เอาแกงบูดมาอุ่นกินหรือเปล่า ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เนี่ยค่ะเราก็จะ ตัดไอ้ไอ้สิ่งที่สัญญาของเราทำให้เราทุกข์เพราะคิดนะคะไม่ใช่ทุกข์เพราะเขาว่าเราหรอกค่ะเขาว่าเราเขาจบไปแล้วเขาลืมไปแล้วแต่ว่าเราไปจำเอาไว้แล้วเราก็มาคิดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาทำให้เราทุกข์เอง ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆแล้วเราก็ จำเอาไว้ว่าของทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยไม่มีอะไรหรอกที่จะคงที่คงทนอยู่ได้ตัวเราก็ไม่คงที่คงทนเดี๋ยวเราก็อาจจะลืมเดี๋ยวเราก็อาจจะละเมอเดี๋ยวเราก็อาจจะหลงเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อมันไม่ได้เราต้องอยู่กับความจริง แล้วก็อยู่กับไตรลักษณ์ว่าอะไรมันเปลี่ยนไปเราก็ทำตามที่มันเปลี่ยนไปนั่นไม่ใช่ไปยึดอยู่ว่าถ้าเผื่อมันเป็นจริงเมื่อวานนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป เมื่อวานนี้ร้อนแทบตายวันนี้อาจจะฝนตกซะจนไม่ลืมหูลืมตาจนเราหนาวสั่นก็ได้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดอย่างนี้ค่ะ เราเองเมื่อวานนี้เราแข็งแรงดี เราคิดมากๆๆๆๆๆเราอาจจะปวดหัวไมเกรนจนกระทั่งเส้นเลือดของเรา มี ไอ้ลิ่มเลือดไปอุดตันหรือเส้นเลือดของเราบางเส้นเล็กๆมันแตกก็ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้นะคะว่าในตัวเราเนี่ยเราทำร้ายเราหรือว่าเราดูแลอนุรักษ์มันดีๆเนี่ยค่ะถ้าเกิดเราคิดถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าพระท่านบอกเห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรมเราก็จะเจริญสติ สติคือทางสายเอกที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ พอเราจะคิดอะไรเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปทำร้ายตัวเอง เออ นี่นี่นี่ความคิดเราเองนะแล้วเราจะทำร้ายตัวเราเองทำไมพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอีกหน่อยสติมันก็จะทันแล้วก็มันก็จะรักษาเราให้อยู่กับความเป็นจริงแล้วก็อะไรอะไรที่เราสัญญาของเรามันมาทำร้ายเราเองเนี่ยเราก็จะรู้เท่าทันเราก็จะทำให้มันแท้งไปทำให้มันขาดหายไปในที่สุดพอเราไม่คิดมันบ่อยๆบ่อยๆอีกหน่อยมันก็ลืมไปมันก็ไม่มาทำร้ายเรานะคะไอ้ความฟุ้งซ่านอะไรอะไรมันก็ไม่มีเราก็จดจ่อทำงานได้เต็มที่ถึงมันจะหนักแต่ถ้าเกิดเราทำได้เต็มที่ต่อเนื่องกันไม่ได้ฟุ้งซ่านแล้วก็ทำผิดต้องมาแก้ เราอาจจะทำเสร็จได้เร็วกว่าที่คิดก็ได้ค่ะ ที่ไปคิดว่ามันหนัก มันก็อาจจะไม่หนักเลย แล้วมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจ มีความชื่นใจว่า เออ ถึงเป็นงานใหม่ที่เราไม่เคยทำเนี่ย แต่เราก็ทำได้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ทบทวนแล้วเราก็รู้สึกพอใจกับงานของเรา นี่คือวิธีนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาก้าวหน้า แล้วก็อยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความ สบาย มีความอิ่มเต็มในใจ มีใจที่มีปัสสัทธิ มีความอิ่ม มีความพอ แล้วก็มีความสบายใจ อีกหน่อยมันก็จะมีปีติสุขเอกคตา เรา เรา เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อีกหน่อยใจเรามันก็จะเป็นระเบียบแบบแผน เพราะเราฝึกมันเอาไว้ให้ดีนะคะ ลองทำดูค่ะ ซึมเศร้ามันก็จะหายไปโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วเราก็จะรู้สึกว่างานที่มันหนักเนี่ยไม่หนักเลยเราทำได้ แล้วเราก็มีความมั่นใจขึ้น แล้วเราก็มีความสุขใจ เพื่อนร่วมงานที่เราเคยรู้สึก อืม ไม่อยากนึกถึงเลย คราวนี้ เดินผ่านกันก็ดูหน้ากันได้เต็มตาไม่ได้เดือดร้อนอะไร นี่แหละค่ะ คือวิธีที่ทำอย่างไรเราถึงจะอยู่ในโลกนี้อย่างสบายๆ โลกนี้ก็ไม่หนัก ไม่ ไม่เป็นปัญหานะคะ ก็ ฝากส่งใจไปเป็นกำลังใจค่ะ ให้ทำได้สำเร็จ และเราก็จะได้รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีอะไรอีกเยอะแยะที่เราต้องเรียนรู้ และเราก็ต้องทำได้ และเราก็จะมีความมั่นใจ มีความอิ่มใจ มีความสุขใจนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ปัญหามีแค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ